สวัสดีครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและทรงเกียรติ วันนี้กระผมนายดนัย วงค์นางครู แผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ จะได้นำเสนอ งานวิจัย นะครับเป็นการ พัฒนาชุดทดลองไมโครคอนโทรลเลอร์สำหรับนักศึกษา ประกาศวิชาชีพชั้นสูงแผนกช่างไฟฟ้า ชั้นปีที่สองนะครับ ปกติเนี่ยในรายวิชานี้ที่ผมสอนปัญหาที่พบก็คืออุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการทดลองอย่างเป็นพวก แอล อี ดี นะครับ หรือเป็นพวกอัลตราโซนิก อ่ะประมาณนี้นะครับ นะครับซึ่งหัวใจที่ผมสอนหลักๆนะครับก็จะมีประกอบด้วย Arduino กับ Node เอ็ม บี ยู นะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาในการที่ใช้ในการปฏิบัติก็คือเด็กต้องเอาอุปกรณ์พวกนี้มาต่อ นะครับบนบอร์ดการทดลองแบบนี้ก็เสียบเข้าไป นะครับแบบนี้แล้วก็ใช้สายนะครับ เชื่อม นะครับปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นในการเรียนการสอนก็คืออะไรครับความล่าช้าในการไปเบิกของเบิกอุปกรณ์ทั้งตอนเริ่มและตอนเก็บ นะจึงได้เกิดความคิดว่าผมจะนำอุปกรณ์พวกนี้ ให้มันเป็น one stop service ก็คือทำให้เบ็ดเสร็จอยู่ในกล่องใบเดียวและนักศึกษาสามารถหิ้วไปทดลองได้เลยถ้านักศึกษามีโปรแกรมและคอมพิวเตอร์จึงได้เกิดชุดทดลองที่ผมทำขึ้นมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยครั้งนี้นะครับก็คือชุดทดลองไมโครคอนโทรลเลอร์ชุดนี้ นะครับอยู่ในกล่องเบ็ดเสร็จแบบนี้นักศึกษาสามารถหิ้วได้เลย นะครับแบบนี้
นี่นะครับหลักการทำงานของวงจร พี แอล ซี ถ้าอุณหภูมิอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาลงมา ไฟจะเป็นสีน้ำเงินครับ และถ้าอุณหภูมิตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศา ไฟจะเป็นสีเขียวครับ นี่ครับ และถ้าอุณหภูมิ สามสิบ องศาขึ้นไปไฟจะเป็นสีแดงครับ
สงสัยต้องรอไฟเหลืองก่อนมั้ง
มีกระเป๋าได้ที่หาดิ
นี่ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอไอ้ keypad นะครับที่เอาไว้สำหรับ กรอกรหัสนะครับผ่านเพื่อ ให้ แอล ซี ดี แสดงผลนะครับ ผมจะกรอกรหัสหนึ่งสองสามสี่นะครับ ถ้ารหัสถูกมันจะ ขึ้นว่า hello โอเคนะครับ ถ้ารหัสผิด มันจะขึ้น no and error ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารันโปรแกรม หรือ Arduino นะครับ ที่ใช้สำหรับวัดอุณหภูมิแล้ว บอกค่าผ่าน แอล ซี ดี นะครับ และผ่าน อาร์ จี บี ครับ ถ้าค่า น้อยกว่า ยี่สิบหก จะแสดงคำว่า cool ครับ ถ้า ค่าองศา มากกว่า ยี่สิบเจ็ด หรือน้อยกว่า ยี่สิบแปด จะแสดงว่า normal ครับ ถ้า อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า ขึ้นไปจะแสดงคำว่า hot ครับ แล้วไฟ แอล อี ดี จะแสดงสีแดงครับ ตามผลการรันเลยครับ
สิ่งที่ทำและได้ลองทดลองใช้กับนักศึกษา ปรากฏว่าผลการตอบสนองของนักศึกษาดีมาก นักศึกษาบอกว่าเป็นอุปกรณ์เป็นกล่องที่มีความกระทัดรัดสะดวกสบายในการใช้งาน นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ชุดทดลอง นะครับ ที่ผมทำขึ้นมาในงานวิจัยครั้งนี้จะ มีส่วนไม่มากก็น้อยที่จะช่วยพัฒนานักศึกษานะครับ สาขาช่างไฟฟ้า ในระดับปวสสองหรือผู้ที่มีความสนใจในด้านของไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ บางสิ่งบางอย่างที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอการ งานวิจัยของผมนะเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ